สวัสดีครับผม ผมต่อนะครับ คลิปนี้ไม่นานครับ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการปิดสั่นจอย ของสวิตช์เผื่อใครอยากเล่นแบบนิ่งๆครับ ไม่ให้จอยมันสั่น แต่หาไม่เจอว่ามันปิดตรงไหน มา มันอยู่ตรงนี้ครับ เข้าที่ Setting แล้วก็เลื่อนลงมาที่จอย Controller นี่ครับ มันอยู่ตรงนี้ Controller Vibration อะไรเนี่ยครับ ตอนนี้มันออฟอยู่นะ ผมปิดสั่นเอาไว้ แต่เราจะรู้ครับ ถ้าเราเปิดสั่นเนี่ย เครื่องมันจะสั่นเตือนว่าเราเปิดออน เนี่ยครับ เราต้องกดผ่านจอยนะ มันถึงจะรู้สึก ถ้าใช้จอสัมผัสเนี่ย มันจะไม่สั่น ถ้ากดผ่านจอยแบบเนี้ย มันจะดังฮืด เนี่ยครับ มันจะสั่นหน่อยนึง ให้เรารู้ว่าเราเปิดออนแล้ว แต่ผมตั้งมันปิดไว้ ไม่ชอบมันสั่นครับ เปลืองแบต ครับ ก็มีประมาณนี้ คลิปนี้ครับ สั้นๆ เปิดปิดการสั่นของจอย ประหยัดแบตได้ ครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ บาย